แซ่บนัวคือเก่านั่นล่ะ ได้เวลาตำแซ่บๆ ตำถั่วลาย ถั่วสีม่วง มาตำบักถั่วเด้อจ้า มื้อนี้เฮ็ดง่ายๆ มีพริกเท่าใดแล้วแต่เลยจ้า ใส่ลงไป มักเผ็ดก็ใส่หลายๆ นกเอาแค่นี้ล่ะค่ะ ตำพอมันละเอียดจักหน่อยก็ใส่หมากถั่วลงไปเลยจ้า โอ้ย ออนซอนคักค่ะ ถั่วสดๆ จากสวนเลย หักหรือว่าสิหั่นก็ได้เด้อจ้า เอาพอดีเป็นคอปะเลาะนี่ล่ะ บ่ต้องละเอียดดอก แล้วแต่เลยจ้า ตามถนัด หักเปาะๆ ลงไปแล้วเราก็เทจวกเลยค่ะ ส่ำนี้พอแล้ว แล้วเวลาตำเวลายั่วก็พอแต่บุบๆ เด้อ ตำละเอียดหลายมันสิบ่ได้ยำ โขกปกๆ ลงไปเลยจ้า พอแล้วแล้วเราก็มาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านัวๆ มื้อนี้นกอยากกินเป็นตอนๆ ก็เลยหาเขี่ยเลือกตอนน้อยๆ จ้า ตอนใหญ่ยังบ่อยากกิน กินตอนน้อยๆ โอ้ย หอมฮวนๆ น้ำลายสอเลยจ้า ใส่ลงไปแล้วนกได้มะกอกแห้งมาแช่น้ำ แล้วก็มะเขือเทศหรือมะเขือเทศ บีบมะนาวลงไป มะกอกแห้งแม่ฝากมาให้ ขาดบ่ได้ก็คือผงนัวจ้า มาหยวกมาโคเลตำแล้วก็ชิม เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เตรียมตัวกินได้เลยจ้า ตำหมากถั่ว